ก็คือฮอยใจบั้งไฟแสน
จ้า
นะครับซิงเกิลแรกของน้องเพลงพิมพ์ลดานะครับฝากตอนพี่ฝากตอนน้องเป็นจะได้กะหักแพงเบิ่งแย่งในเด้อนะครับพี่น้องเฮาฮักหน่อยๆฮักดนๆนะครับหนึ่งผลงานเพลงนะครับฮอยใจบั้งไฟแสนของน้องเพลงพิมพ์ลดานะครับขอบคุณความฮักความเมตตาจากพี่จากน้องนะครับที่ให้ความฮักความแพงทีมงานนะครับพร้อมกันกับน้องเพลงในมือนี้เดี๋ยวมาทำการแสดงเนาะนะครับเอ้าขอเสียงพี่น้องด้านหน้าเวทีดังๆเลยครับ ดีอกดีใจ อันบัดย่ำสีเสียงดีแนวนี้อยู่บ่
ย่ามสี่เพิ่นกับว่าสี่ห้องเสียเพิ่นกับห้อง
หนีเนี่ย คิดไปทัวเด้อ อะ แล้วบ้างหัวสักเด้อหน่อยเด้อ <laughs> อ่ะมื่อนี้ขึ้นมาหลายคู่หลายคนศิลปินทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับมามอบความมวลความสุขความ มวลความมั่นให้พี่ให้น้องเดินตรงมาจากจังหวัดยโสธรนะครับหอบเอาความอลังการมาในฝากตอนพี่น้องชาวพระประแดงนะครับพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลสู่ผู้สุขคนเอ้ารายงานเหนือรายงานตัวน้ำพี่น้ำน้องจากวังจากเข้าเกิดบ้านนี่มีผู้ไหนแน่ ซื้อว่าจังไหนแน่รายงานเหนือรายงานตัวน้ำพี่น้ำน้องเดี๋ยวจังจวดกันต่อครับ
เอาบักลานายานทั้งนานั่น ไงนายาน
ไปล่ะ
ต้า
ฮะ
มึงอะไร
ตื่นละไปเนี่ย
ถ่ายคนถ่วงซื่อๆดอก สวัสดีครับหนุ่มจากเมืองยโสธรครับตาสาธุแสงทองฟินแลนด์รายงานเหนือรายงานโตครับ
สวัสดีค่ะหมอลำมีนันทิดา แสงทองฟินแลนด์สวัสดีพี่น้องไทยสมุทรปราการเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องไม้วรัญญาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สาวผู้มักสีไม่รีแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ขอเสียงผู้มักสีนะคะ
สมัยหลายแถว
เออ
มักกับบ่ได้สีแต่บ่ได้เขาเฮือนจักเทือ
ว้า
เอาอีหลาน
ท่านบอกข้าบ่จงไปเยี่ยวในตัดทิมแล้วละเบิ่งส่ง
สวัสดีจ้า น้องเพลงพิมพ์ดาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ค่ะขอฝากซิงเกิลแรกของน้องเพลงค่ะ ฮอยใจบั้งไฟแสนค่ะ ตอนนี้ 12 ล้านวิวแล้วขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจด้วยพี่น้องเด้อ
อุ้ยสะออนมาไล่เด้
ขอบคุณค่ะ
อีหลาบ่หนักข้อบ่ลูก
นักกับฝากอ้ายก็ได้เด้อ
บ้านหักเพิ่นมีกำลังใจหลายเด้ลูก
สวัสดีครับผู้บ่าวหมอลำซิ่งครับจากจังหวัดอุบลราชธานีลำซิ่งหำตรงเด่นพลต้นแก้วสวัสดีพี่น้องครับ ขอบคุณมาไล่น้ำเด้อครับขอบคุณมาไล่จากพี่โบแม่ฮักเอื้อยฮักแล้วก็พี่เจี๊ยบแล้วก็อีกหลายผู้หลายคนที่บ่ได้เอ่ยนามนะครับกราบขอบพระคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะนี่ลุย channel ผู้หญิงเที่ยวที่สุดค่ะ ขอเสียงคนหีเขี้ยวแน่
โอ้ย เขาบ่ได้เอิ้นหีเขี้ยว
เออ
เขาเอิ้นหีมักม่วง
สวัสดีค่ะ หญิงสาวเกิดมามีกำโตดำแต่เสียงสวยน้องน้ำตาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ไม่คือเบาแท้มือนี่แหม่โอ้ยภาษาใจเลย
เขาหลบ
เออใครอยู่เกิดมามีกรรมโตดำแต่งามบ่ว่าจังสี่
ว่าจังไหน
เกิดมามีกรรมหีดำกว่าหน้า
โอ๊ย พูดได้จังไหน
เออเดาเอาซื่อๆดอก
สวัสดีครับวินเนอร์แสงทองฟินแลนด์ครับ ขอฉายาด้วยได้ไหมพี่แท็ก
อะไรนะครับ
เกิดมามีกรรม
อ่าฮะ
หำดำแต่หน้าขาวอย่างนี้
ว้า ก็ไปทำดำแต่หน้าขาว
แม่ก็เงือดอยู่ดอก
อะไรครับแม่
หำมันหีมันอยู่ในผ่ามาถือแดดจะเทียมันเป็นอย่างคือดำ
เออ
จังหวะนี่ละแม่
ดำกะยามาถอนบ่แย่งเบนตะเคียดอก อันผมก็เกิดมามีกรรมได้แม่
เป็นอย่าง
เกิดมามีกรรมหำใหญ่ก็แขนนะ
ตัวล่ะ
เออ เสื้อผมก็ยังผมเป็นเจ้าของหำบอกว่าใหญ่กับใหญ่ไปอย่างเดียวนี่ เออ ฮะ ห่วยผู้นั้นกะบายผู้นี้กะบายผู้นี้กะขั้นผู้นั้นกะขั้นส่วนเสียรับเร็วจะว่าเป็นเหนียวตายที่ผม
ผู้ใดอยากไปได้เลยเพื่อไอ้ก็ไปพี่ก็ได้เด้อว้า
มาเถอะเนาะ
ครับผมสวัสดีครับผมไอ้หนุ่มเมืองน้ำดำเต้ยรังสิมันแสงทองฟินแลนด์ครับ หลังเวทีเด้อผู้ใดอยากไปเด้อ
มีลูกอยู่บ่นี่
อะไรครับ
มีลูกอยู่บ่
นี่อยู่
ผู้ใดล่ะลูกเจ้า
กูพี่
แล้วเว่าหลายมันแทงเรื่องมา
พาน้องไปอาบน้ำไปได้เบิ่งส้มสีแล่แหล่เนาะ
สวัสดีค่ะ น้องแน่แสงทองฟินแลนด์ค่ะ
เอาไงเนี่ย มันบ่ชัด ฉายาน้ำ
กระโปรงมันสีรูดเด้
เออผมแม่ติดตามให้ไหมรุ่นมือ
เอาละ
มือสิเก็บให้ไหมน้องเอ้ย
พอแล้วล่ะ
แล้วละบอก
แล้วแล้ว
หลายผู้หลายคนทีมงานเสียงทองฟินแลนด์เอ้าอยากฝากไว้น้ำพีน้ำนองน้องเพลงพิมพ์ลดา
ครับ
ฝากสนับสนุนฝากส่งเสริมนะครับให้ดังๆขึ้นไปก็นี่เด้อฝันอีหลาก็ท่านเดี๋ยวหอดคืนฝากพี่น้องซอยเชียร์เนี่ยเด้อครับ